เฮ้เฮ้ตอนนี้กำลังเริ่มตำแล้วครับผม
โอ้โห เอายิงกันบัดนี้ยิงกัน
ซะเฮ้
โอ้ย มีพอโปไหมพูด
นี่ครับ
เอามีทายองน้ำพร้อมเนี่ย
เมียนบ่ได้ตำอย่างเดียวเด้นี่
เน้นๆสากควบสากอีก อุ้ยว่าจะตีคุณแม่ปรางทิพย์สุดสวยมากค่ะพูด
เหลือเวลา3 นาทีมี
รู้สึกว่ากรรมการเข้มข้นโอ้เข้มข้นมาก
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่นะ
<laughs> จ้า
เฮ้เฮ้ แล้วอะไรยังแล้วอะไรยัง
เห็ดหูน้ำปลาหูใหญ่ใหญ่
เสร็จแล้วอันเพิ่นเสร็จแล้วอันนั้น
นี่เอามาเป็นกุมารทองวะตี มีผู้เดียวไหม มีอันตำบลรัตนบุรีมีผู้เดียวแม่นปะ อุ้ยเอาเรามายองอีหลีเนาะขอบบุญขอบคุณร้อยยิ้มผอ.กองการศึกษาอบต.ท่า
ครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับผม
จ้า
ทีมที่3ครับเริ่มเลยนะครับ
จะให้ได้กินข้าวเที่ยงพร้อมกันนะคะ นายกสิทธิชัยมงคล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแรดและท่านกำนันจัดเต็มหมดเนาะ
ใช่ครับ
เป็นจังไดบาดนี้
ดอนแรดเขามีสื่อนำได้ไหม
ชื่อว่าจังได
ดอนแรดแซ่บยกครกครับผม
แซบยกทราบว่า
เบิ่งแต่คนตามก่อน
ตำบลดอนแรดนี่เป็นแชมป์อยู่ประเทศเขมรมาก่อน
โอ้
ไปตำจนเราได้เงินมาซื้อหน้า
บอก
แมน
โอ้อีลีนะ
นั่นผู้ขายน้ำประปาเนี่ยผู้ไปเก็บ เชิญมาเลยค่ะพร้อมนะคะ